ห้องมาห้องมา ห้องมา ไป ต่อ เคล็ด บาเรียอีกไนท์ โชกัดป่าหรือวูคงป่าเนี่ยใครทุกคนว่าใครป่า ผมว่าวูคงน่าจะ top โชกัดน่าจะป่า แต่ไม่รู้ละ เนี่ยแหละวิธีนินจาของฉัน ไอ้ skin วูคงเทวะมันเสลอว่ะ
I just wanted to say thanks.
เอ้ย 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 <laughs> มึงดู spell กูตอน loading screen หรือเปล่า กูถามงี้ดีกว่า ฮะ มึงดู spell กูตอน loading screen หรือเปล่า ฮะ ว่ากูเอามาแค่ไหน ถามใจเธอดู อย่างสารยำ spell โคตรเหี้ย <laughs> spell แบบใครจะสู้อ่ะ ฮะ first blood ไปดิ บอกแล้ว เนี่ยแหละ spell เคล็ดที่แท้จริง แต่ถ้าผมตกไก่แล้วเลือดผมมันน้อยแล้วทีเนี้ย มันดูหลอดเลือดดิ หลอดเลือดมันชี้ขอบแล้วอะ <coughs> บนให้ไปใส่ไม่รู้ เดี๋ยวรอบาเรียมาอีกรอบก่อน มันกลัวโดนแก๊งนี่เอง อ้าวสวย เอ้ย มันโจแนว มันโจแนว มันจบแนว อ้าว
Fast as fuck, boy.
โอ้โห โชกากู รอดไปได้ มาแล้ววะ มาแล้ววะ คูดาวเท่ากันเลย คูดาว
Yeah, boy.
ชอบว่ะ อย่างชอบเลยครับ หมดปัญหาเรื่องบ่ได้ขึ้นไก่ อ๋อ อุ้ยมันรังแกผม ไม่ไหวแล้วนะ นี่เนี่ย เจ้าคนไม่รักดี <laughs> ไอ้เหี้ยมันคงแบบด่าผมอ่ะ แม่ง <laughs> ทีมยังด่ากู <laughs> ทีมด่ากูก่อนแล้วไม่ต้องรอวูคงด่าแล้วส่วนวูคงนี่ด่าในใจไม่เหลือแล้วตอนนี้3ตัวแล้ว แบบฆ่าได้แล้วพูดว่า solo queue ไม่ได้เต็มปาก เหมือนโดน barrier ignite ผมลุม <laughs> ไซส์กับวอลวิก barrier ไหวไหมแบบนี้เอ้ยมีสิทธิ์ไหวนะเพราะว่าคิวตัดฮิวไงตัดฮิวเยอะนะมึงขั้นสุดท้าย 60% ฮิวไม่ขึ้นอ่ะโดนตะขอปักอ่ะ วอลวิกก็วอลวิกเถอะ มี ignite ด้วยไง แบบ ไอ้นี่หายเสร็จก็ จุดไปต่อดิ อุ้ย เกือบไอ้เหี้ยยิงพลาดไปนัดหนึ่งมันกู เกือบแตก
Oh my God! Inhuman reactions!
ไม่ใช่เสียงผมนะอย่าเข้าใจผิด มันร้อง น่ารักจัดเลยนี่มีรสนิยมอย่างนี้เหรอเนี่ยฮะ ถ้ามีแต่ผู้หญิงอย่างน้องออมพี่คงมีแฟนไปนานละให้ตายเถอะ ถ้ามีแต่ผู้หญิงอย่างน้องออมพี่คงมีแฟนไปนานละให้ตายเถอะ พี่คงมีแฟนไปนานละ เคยมีคนว่าเราแปลกไหมอะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วคู่หู ชุดแฮปปี้มิว อุ้ยเกือบตกไกล ขมาแมน แต่จริงๆมึงก็ใจเกินอะนะ โอ้โหไอ้เหี้ย เอ้ย อีกทีอีกทีเออ เออ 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 เออโอ้โหอภินิหารเคล็ด แบบ สู้ได้ไงอ่ะ 2-3 อ่ะ ว่าคาตาจะมาโอ้โคตรแบกตาเนี้ย4โหวต4โหวตนะรออะไรอ่ะ เหี้ยอะไรวะนะ ฮะ dominating อะ อะไรอะดู <laughs> โอ้โหไงล่ะ หอกหยดลงหินทุกวันหินแตก กลายเป็นหินเลย โยนแล้วแบบนี้มันหัวร้อนมันหัวร้อนมันเป็นอาการแพลตินัมหัวร้อน โอตานี้นึกว่าจะตึงอะไรวะเนี่ยง่ายเฉย เป็นงอง เป็นงองเลยรองเท้าโลกูดาวแม่ง ฉันจะบอกเหตุผลที่เคสไม่ต้องเอา flash teleport มาให้เพราะเคสมันทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ หมับเขาให้ ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ไอ้ที่นี่โยนจะจัดเลย คุณรู้หรือไม่ ถ้าลด cooldown ในตัวเพิ่มขึ้นอ่ะไอ้กอดิงเกอร์ลด cooldown ต่ำลงด้วยนะ เอ้ยไอ้นี่เชี่ยอะไรเนี่ย
Code. 2, 3, 4.
โยนเกมมิ่งวู้
ออกไปสัตว์
อุ้ยล่วงแนว อุ้ย อุ้ยอุ้ย บูยา เลือดเต็มแล้ว เลือดเต็มแนว เมื่อกี้ยังเกือบตายอยู่เลย อะไรวะเนี่ย เอ้ยเข้าอ่ะ อุ้ย ไงล่ะแม่นปะ แม่นปะลาแม่นปะลา โอ้ยยังยับเลย ดูโล่ดูโล่บับ มีช่วยอะไร โห10-0เคส ยังเอา ยังมา แจะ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 ถ้ามันยังไม่ยอมทำไมมันยังไม่ยอม ทำไมมันยังไม่ยอม แบบอันติใส่กลางพร้อมกันว่าห้าแบบไปกัน5 คนอ่ะ ซาซาเกโยอ่ะซาซาเกโย เฮ้ยมันมากันไม่ครบอ่ะ นี่มารวม <laughs> เร็ว เดี๋ยววันหนึ่งก็ ซาซาเกโยซาซาเกโยชินโซซาซาเกโยกูอยู่ไม่อยู่แล้ว ฆ่ามัน ไอ้พวกไททัน <laughs> ไงล่ะเอ็ดวินสมิธ GG ฮะ easy